อันนี้ใช่รายการ Anitech หาทำจริงปะเนี่ย ต้องใช่อยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เรามาทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจากเครื่องทำวาฟเฟิลทำการทดลองทั้งหมดสามระดับตั้งแต่น้ำมันมากไปถึงน้ำมันน้อยเลย ออกมาดูดีสุดๆ เพราะว่าเรามีหน้าที่แค่เอาแป้งใส่เครื่องทำวาฟเฟิลแป้งปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ไป อันนี้ก็จะเป็นระดับที่สองนะน้ำมันก็จะติดติดเครื่อง ไปดูกัน บอกเลยว่าออกมาดูดีสุดๆ เพราะว่าเป็นขนมบ้าบิ่นแล้วก็ต้องแซะๆแบบนี้นะใครก็แซะค่อยๆก็แซะเข้ามาสิยังไม่ถึงขั้นตอนที่สามก็หิวซะแล้ว มาดูอันสุดท้ายกันดีกว่าต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยคือแป้งมันเหลือน้อยกว่าอันอื่น พิมพ์ด้านบนก็เลยไม่เต็มร่องรอพลิกอีกด้านก่อนเถอะอันนี้คือแทบไม่มีน้ำมันเหลืออยู่เลยจะแงะออกยากกว่าอันอื่น แต่ว่าไม่ติดกระทะเลยแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันประมาณอันกลางให้ดูแบบใกล้ๆเลยว่าบ้าบิ่นก็ไม่ติดกระทะเอาอยู่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทำขายได้เลยนะเนี่ยเราจะมากินให้ดู หนีไปทำอะไรกินต่อดีกว่า อันนี้เทค